อันนี้ก็เน็กนะครับ
อ่ะยี่ห้อ Next อ๋อ
ใหญ่มาเลยนะครับ
ก็เห็นในรถกระบะนะนี่มาเป็นบรรทุกเลย
ใช่ วันนี้เอาคันใหญ่มาเลย
10 ล้อเลยโอ้โหสุดยอดไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย โคตรสุดอะ
นี่คันนี้ดูยาวนะ
โอ้ใหญ่มากเลย อ๋อเรียกพาลิเซด
เอส
ขายได้อย่างไร อ๋อขายแล้วนะเครื่องกีฬาขายด้วยนะฮะ
ไม่ใช่รองเท้าสำหรับขับรถใช่ไหมครับ
อ๋อไม่แล้วครับวิ่งได้เหมือนกัน สวัสดีครับพวกเราสองคนเอกชัยกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราพามาชมกันต่อกับงาน
Motor Expo 2025 นะฮะ
มอเตอร์ เราก็พามาชมกันต่อว่ามีแบรนด์ไหนกันบ้างเพราะว่าวันนี้ก็มากันเยอะจริง
ใช่ครับตะกี้เราเดินไปยังไม่ถึงครึ่งงานเลย
ๆหมดไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ
ไปกันต่อครับ
ไปดูกันซิว่ามีอะไรอีก
ตอนนี้เราเห็นอะไรบ้าง
นี่นิสสันอเมร่าก็ยังมีอยู่อเมร่านี่ออกมาหลายปีแล้วนะ
นิสสัน <laughs> ขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกครับ
ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ก็จะมีรถตู้ของทางนิสสัน
ไฮยุนได นี่ก็ กำลังจะ เตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่อะไรสักรุ่น
อันนี้รถตู้นี่สวยดีนะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะ
เป็น e-power ด้วยนิสสัน
นะครับ e-power มันจะน้ำมันในปั่นไฟครับสำหรับนิสสันนะ
ด้านนี้คุ้นๆนะเหมือนคุณชาญเคยขับแล้วนะ
อ๋อเอาอีกแล้วนะครับอันนี้
นี่คันนี้ดูยาวนะ
โอ้ใหญ่มากเลย รุ่นอะไรครับเนี่ย
เราไปแวะไปดูนิดนึง
ดูป้ายหน่อยครับ อ๋อเรียกพาลิเซด ขายได้อย่างไร อ๋อขายแล้วนะ
ก็ 2.5 ล้าน
2.4 ล้าน
นะ
อุ้ย
กลมๆคือ2.5 ล้าน
ใจมาก
นะ
มีใครขับไหมเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
กลมๆราคากลมๆ2.5 ล้านนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็
สุดยอดมากๆ สวยงามครับคันใหญ่เบิ่ม
อันนี้ก็เน็กนะครับ
อ่ะยี่ห้อ Next อ๋อ
ใหญ่มาเลยนะครับ
ก็เห็นในรถกระบะนะนี่มาเป็นบรรทุกเลย
ใช่ วันนี้เอาคันใหญ่มาเลย
10 ล้อเลยโอ้โหสุดยอดไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย โคตรสุดอะ รถบรรทุกครับ10 ล้อ
นี่วิ่งได้ไกลไหมเนี่ยต้องรับน้ำหนักเยอะมากเลยนะรถบรรทุกอย่างเงี้ย
แบตใหญ่มากท่าทาง
ใช่
ซึ่งแน่นอนนี่คือความตั้งใจของเรานะคะที่ต้องการนำทุกท่าน
จีมิตซูเขาก็ยังไม่เลิก
มิตซูบิชิครับ
เดินทางเข้าสู่บรรยากาศธรรมชาติของป่าสน
เอ๊ะยังพูดไม่จบอีกเหรอเตีย
ยังไม่จบ
จันทร์เอเชียนั่นเองค่ะ โดยทั้งนี้ภายใต้ป่าสนนี้เราก็ได้ถ่ายทอดกับวิสัยทัศน์ในเรื่องของการเดินที่ปลอดภัย
ตอนนี้มิตซูบิชิกำลังเปิดตัวอะไรอยู่นะ เรารีบหนีก่อน นะ
ยั่งยืนแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับ
นี่
ตรง
ธรรมชาติ
ด้านนี้ก็มี
นี้ก็เป็น
ได้อย่างลึกซึ้ง
มอเตอร์ไซค์
บูธมอไซค์นะครับ
เพราะว่าเราต้องการสร้างโลกที่ดีขึ้น
อะไรโทมกเหรอครับ
และสร้างโลกที่ดี
อ่านว่าอะไรโท
โทม็อกโทม็อก
กว่ากับรถทุกคันที่เราได้สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ
มกแล้วโทมก
และนอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับป่าสนที่มีชีวิตนี้คอนเซปต์
ก็เรียกว่าสวยงาม
สวยงามฮะ
ของเราหรือว่าแนวคิดนะคะที่เราได้ร่วมออกแบบกันมานั่นก็คือ
คันนี้อะไรครับเนี่ย ฟินิกฟิล์ม
ปีน
Living Forest หรือว่าป่าที่มีชีวิตที่ได้สมดุลระหว่างธรรมชาติและก็รวมถึงนวัตกรรมได้อย่างงดงาม
อ๋อเหมือนกับเป็นรถไฟฟ้าคนไทยนะ รถคนไทยสักอย่างอ่ะ
และก็ลงตัวนั่นเองค่ะ โดย Volvo เองเราก็ได้จับมือร่วมกับคุณดุ๊กพานุเดชนะคะที่ได้ร่วมออกแบบ
และที่ขับอยู่นี่คืออะไรครับ
รถผู้บริหารครับ
โปรเจกต์นี้วันนี้คุณดุ๊กเองก็มาด้วยตัวของท่านเองเลยแล้วก็เดี๋ยวท่านจะมาด้วย
อ่ะ
นี่เทสลานะ
ความ
เทสลาครับเทสลามีอะไรมาโชว์บ้างเนี่ย
ครับเทสลาก็มา เทสลามีโมเดลวา
โมเดลวาโมเดล 3 เหมือนเดิมนะฮะ
นะคะดังนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ก็
โมเดล 3 นะครับ
เห็นบ่อยแล้ว ไปดีกว่า
ด้านขวาก็จะเป็น
X ของ G6 นะครับ
G6 นะครับ standard เลย
อันนี้ X9 9
นี่นะครับ X
โอ้ ทำเป็นลานลู่วิ่งเลยสวยงาม
จีรี่ก็มานะครับ งานนี้จีรี่ก็มา
ซีรีส์อ๋อนี่ลิเตอร่านะฮะ
จีรี่อยู่ด้านนี้เลย ใช่
ลิเตอร่าก็พอขายได้อยู่นะ
จีรี่ ก็เห็นมีคนวิ่งอยู่บนถนนอยู่เหมือนกันนะรถกระบะ
ต่างจังหวัดน่าจะขายดีหน่วยงานราชการซื้อไปใช้เยอะ
ใช่กรุงเทพก็มี
ไปกันต่อครับไปกันต่อ
จีรี่จีรี่
นี่จีรี่อ๋อตัวนี้ครับ EX2 นะครับ
นี่จำได้แล้วโลโก้ที่เป็นหกเหลี่ยม6จุด
ตัวนี้คันเล็กนะน่าจะขายง่ายอยู่
จีรี่นี่เอง EX2 ใช่ คันเล็กและสวยนะ
สวยครับสวย
ใช่
เอามาสู้กับนะ
ทรงสวย
เจ้าตลาดครับ อ๋อนี่ครับ
ทำไมต้องมี30กิโลด้วย
1030ครับ บอกละเอียดครับบอกละเอียด
จีรี่สีแดง
เขาแต่งสวยนะใส่ล้อดำอะไรก็ดู
ด้านซ้ายก็ BMW นะครับ
บีเอ็มก็มาคันใหญ่งั้นเลย
ด้านขวานี่ก็ Lambretta ก็น่าสนใจอยู่นะงานนี้ ต้องมานะครับ ดูคลิปเราแล้วต้องมา งานนี้ต้องบอกว่า
เกิดกิเลสอ่ะ
อลังตามคอนเซปต์งานเลยนะครับ Triumph ก็มีนะครับ Triumph Kingdom
ของดีสวยๆทั้งนั้นนะ ฟอเรสันรถไฟฟ้าเหรอครับเนี่ย ของประเทศอะไรครับเนี่ย
เป็นที่ชาร์จแน่เลยอ่ะเป็นไอ้นี่ป่ะ
นี่ก็ขายที่ชาร์จด้วยนะฮะ
อ่า
อ๋อ รู้แล้ว อันนี้มันเป็นรถที่เอานำรถไฟฟ้าแหละที่ขายพวกหน่วยงานราชการหน่วยงานพวก
อืม
รถพยาบาลต่างๆ
อ๋อ
เคยเห็นอยู่
อันนี้
นี่
Maxus
สวยดีเหมือนกันนะ
ฟรีประกันด้วย
1.98%
โอ้ยอันนี้ก็ ที่เราเคยถ่ายไปแล้วเนอะ
มิวใช่ไหม
นิวก็ งานนี้มีแต่ของสวยๆ พามาดูรายละเอียดกันอีก
นี่รถตู้ Maxus
อันนี้คือ
Maxus อะไรฮะ
โซนมอเตอร์ไซค์ครับ เนี่ยก็จะมี
อ๋อ เข้าสู่โซนมอไซค์แล้ว
โซนอันนี้มีซูซูกิด้วย
เราไปชมกันมีอะไรน่าชมบ้าง ก็จะมีรองเท้าเครื่องกีฬาขายด้วยนะฮะ
โรโย ไม่ใช่รองเท้าสำหรับขับรถใช่ไหมครับ
อ๋อไม่แล้วครับ วิ่งได้เหมือนกัน
อะไหล่น้ำมันเครื่องขายด้วย
ครบทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวก็จะมีพวกน้ำยาแชมพูล้างรถอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แนวเดิม
สระผมหรือเปล่า
ไปครับ นี่เรายกฟิล
ฮาร์เลย์ก็มีฮาร์เลย์ก็มานะครับ
ฮาเล่มีครับมาตลอดงานครับ
เดี๋ยวเราก็พาไปชมกันนะครับ
มีรองเท้าสวยงาม
ว่ามีอะไรใหม่บ้างงานนี้ ด้านนี้เป็นอะไรครับอ๋อก็เป็นฟิล์มนะฟิล์ม
เป็นฟิล์มแล้วก็พวก
ลามิน่า
โหนี่แท้งนี่เขาแต่งแบบ หมอสายเที่ยวเลยเนี่ย เห็นแล้วอยากออกเที่ยวเลยนะครับ มีเต็นท์ข้างบนด้วย
นี่ติดกันสดๆเลย
โคตรแจ่มอ่ะ <laughs> งานด่วนงานเร่ง
นี่ลามิน่าฟิล์มนะครับ เซรามิก
เดี๋ยวเรา ต่อคลิปสุดท้ายกันดีกว่าคลิปนี้ประมาณนี้
เดี๋ยว กดติดตามไว้ดูคลิปต่อไปของเราอีกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูยังไม่จบนะครับ
เดี๋ยวเก็บหมดให้ดูคลิปสุดท้ายนะลุยกัน
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย